วันนี้ค่ะช่วงเวลาของ Smile Life นะคะมีกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วเขาก็กำลังเปิดรับอาสาสมัครอยู่ด้วยนะคะเผื่อว่าใครสนใจจะร่วมไปทำงานอาสาก็จะได้ลองฟังดูแล้วก็ลองไปหาข้อมูลดูเผื่อจะมีโอกาสได้ร่วมเดินทางไปกับอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมคุยกันในช่วงเวลาของ Smile Life ค่ะ ช่วง Smile Life สนับสนุนให้ทุกคนมองโลกสดใสใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข สายของคุณสราวุธสารคำสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังรับอาสาสมัครมาร่วมทำกิจกรรมอาสาเหรอคะ
ครับผมใช่ครับผมก็มี
ทำอะไรคะ
อ่าในกรุงเทพก็มีกิจกรรมปลูกต้นไม้ในกทมครับผมซึ่งดำเนิน ไปแล้วสองครั้งสองเสาร์ในเดือนกันยายนครับผมแล้วก็ยังยังมีอีกสองเสาร์ที่กำลังรับอยู่ครับผม
ค่ะ อ๋อแล้วในต่างจังหวัดนะคะ
ต่างจังหวัดก็จะมี อ่าที่เรากำลังจะไปเดือนหน้าก็เป็นค่ายปลูกป่าชายเลนนะครับผม
อ๋อปลูกป่าชายเลนอืม
แล้วก็มี ครับผมแล้วมีค่ายปีหน้าก็เป็นค่ายทำแนวกันไฟต่อครับผม
อ๋อแสดงว่าตอนนี้นี่ที่วางไว้มีสามกิจกรรมด้วยกันนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ต่อเนื่องทั้งนั้นเดี๋ยวเราคุยกันไล่กันไปทีละกิจกรรมปลูกต้นไม้ในกรุงเทพมหานครทำไมต้องปลูกคะปลูกต้นอะไรแล้วไปปลูกกันตรงไหนคะ
อ่าอันนี้นี่จะเป็นต้นไม้ของสำนักงานสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครครับผมอันนี้จะเป็นต้นไม้ที่ว่าทางสวนสาธารณะนี่ดำเนินการปลูก
ค่ะ
อ่าตามโครงการตาม การดำเนินงานของทางราชการอยู่แล้วแต่ว่าทางเราเนี่ยได้เสนอโครงการไปว่าอยากให้ประชาชนนี่เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ครับผมเพื่อที่ว่าให้
อืม
ประชาชนนี่ได้ลงมือขุดเองแล้วเขาจะเกิดความรักต้นไม้เกิดจิตอาสาครับผม ก็จะได้ประโยชน์กว่าที่ว่าให้เจ้าหน้าที่ปลูกกันเองครับผม
อืมเข้าใจแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานของเจ้าหน้าที่ของกทมที่จะต้องปลูกต้นไม้ลงไปในสวนสาธารณะอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับผมใช่ครับผม
แต่ว่าทางทางกลุ่มของคุณสราวุธเนี่ยรู้สึกว่าเออมันควรจะให้พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพเนี่ยที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี้ยได้มามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันปลูกจะได้รู้สึก รักรู้สึกหวงต้นไม้ในลักษณะนั้น
ใช่ครับผมเพราะว่ากิจกรรมปลูกต้นไม้นี่จะจะหาทำได้ยากมากหลายคนก็อยากปลูกแต่ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนเนี่ยเราก็เลย ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับผม
เหรอคะจริงๆแล้วเรื่องของการปลูกต้นไม้ในความรู้สึกของดิฉันดิฉันว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำง่ายมากเลยแต่กลายเป็นว่าเป็นกิจกรรมค่ายที่หาทำได้ยากเหรอคะ
อ่าค่ายนี่คือว่าค่ายนี่คือมันมีการเตรียมงานหลายอย่างครับผมมีกิจกรรมหลากหลายมีเสวนามีเกมการละเล่นพิธีกรรมอะไรหลายอย่างมันมันก็เลยต้องเตรียมงานนานกว่าแต่อย่างกิจกรรมอาสาเหมือนปลูกต้นไม้ในกทมเนี่ยเรา คือไปอาสาก็คือพาอาสาไปไปปลูกเลยครับผมก็คือเราเราจะไม่มีกิจกรรมหลากหลายครับผม
อ๋อ ไม่มีกิจกรรมคือไม่ได้ไม่ได้เป็นค่ายเอาเป็นว่าชวนกันไปช่วยกันปลูกต้นไม้ในลักษณะนั้น
ครับผมไม่ไม่ได้เป็นครับ ใช่ครับผม
อ๋อสองครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ่าก็คือคนมาเยอะกว่าที่คาดคิดไว้ก็ มาแต่ละครั้งก็ประมาณสองร้อยคนนะครับแล้วต้นไม้ต้นไม้ก็
โอ้โห
<laughs> คือว่ามันสองชั่วโมงเต็มที่ก็คือเสร็จเลยครับทางเรานี่กะว่า
สองชั่วโมงสองสองชั่วโมงต้นไม้หมดแล้วปลูกกันครบเลย
ครับผม
ฮะ
เพราะว่า เอ่อเรากะว่าคนไม่ไม่น่าจะเกินร้อยนะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ลงชื่ออะไรเขาก็มาเป็นหมู่คณะเป็นโรงเรียนเป็นอะไรก็คือเราเราก็พอมาแล้วเราก็ไม่ ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรก็คือไม่ได้ลงชื่อแต่มามาเราก็ให้ปลูกหมดครับผม
อื
ต้นไม้ก็เลยหมดเร็วมาก
ม อืมค่ะสองครั้งที่ผ่านมาไปปลูกที่ไหนกันคะ
อ่าที่สวนป่ารัชวิภาครับที่เขตจตุจักรครับผม
สวนป่ารัชวิภาเขตจตุจักรทั้งสองครั้งเลยเหรอคะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
อ้าวแล้วแล้วที่จะมีขึ้นอีกสองครั้งที่เหลือสองเสาใช่ไหมคะสองเสา
ครับผมสองเสาครับ
จะไปทำที่ไหนคะ
อันนี้ในเบื้องต้นนี่กำหนดไว้ที่ สวนวัดเสมียนครับใกล้ใกล้วัดเสมียนนารี แต่ว่ายัง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทางวัดเสมียนพื้นที่จะไม่พออาจอาจจะมีการย้ายไปที่สวนรถไฟก็จะ
อืม
คือถ้าได้กำถ้าได้ ข้อสรุปแน่นอนเนี่ยทางเราก็จะมีการประกาศในหน้ากิจกรรมครับผม
อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้คือแน่ๆเนี่ยยังเหลืออีกสองครั้งที่จะชวนคนไปปลูกต้นไม้ให้กับกรุงเทพมหานครแต่ว่าพื้นที่เนี่ยอาจจะยังมีการขยับเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังกำหนดวันไม่ได้สิหรือกำหนดวันได้แล้วคุณสราวุธ
ครับ ครับ เอากำหนดวันไปแล้วครับแต่สถานที่เราก็สถานที่เราก็กำหนดไปแล้วแต่ตอนนี้ทางพอคุยกับทาง หน่วยงานของกทมก็รู้สึกว่าจะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับอาจจะมี
อืมค่ะกำหนดวันไว้วันไหนอะคะ
ก็เป็นวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับผม
ค่ะเป็นเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกับเสาร์ที่
เสาร์ที่ยี่สิบแปดครับผม
อ๋อยี่สิบแปดเป็นสองเสาร์ติดกันเลยนี่แสดงว่าทำมาทั้งทั้งทั้งสี่เสาในเดือนนี้เลยป่ะคะเนี่ย
ครับผมเป็นโครงการก็คือสี่เสาร์ของเดือนกันยายนครับ
อ๋อสี่เสาของเดือนกันยายนปลูกต้นอะไรกันบ้างปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกต้นไม้อะไรยังไงแค่ไหนกัน
อันนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นต้นกล้าก็คือพวก ต้นจามจุรีครับผม
อ๋อ
ต้นบางปู ต้น
ค่ะ
มีต้นอย่างอื่นอย่างผมไม่ก็ไม่ได้รู้จักหมดอย่าง
ค่ะค่ะ
เขาเรียกต้นอะไรมีชาทองอะไรพวกนี้ครับผมไม้พุ่มไม้อะไรต้องมีบ้างครับผม
อืมอืมค่ะแต่ว่าก็เป็นเป็นต้นไม้ต้นเล็กเป็นต้นกล้านะคะปลูกไว้แล้วก็รอเวลาให้มันเจริญเติบโตเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพต่อไปนะคะ ใครสนใจเข้าไปสมัครที่ไหนได้อ่ะคุณสราวุธ
สามารถลงชื่อไว้ในหน้ากิจกรรมครับผมหน้ากิจกรรม
ของอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะ
ใช่ครับผมหน้ากิจกรรมนี้เราสร้างไว้ใน Facebook ครับ
อ๋อ
ก็จะสามารถลงชื่อแล้วก็ถ้าเป็นหมู่คณะเป็นนักเรียนเป็น ที่ไปกันเป็นหมู่คณะนี่ก็ต้องขอเบอร์ตัวแทน ไว้ด้วยครับเบอร์ติดต่อครับผม
อืมค่ะค่ะก็ไปหน้า Facebook ของอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ไปลงชื่อต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมอะคุณสราวุธ
ในเรื่องอุปกรณ์นี่เราก็ไม่ได้ให้อาสาสมัครนำมาครับผมก็ใช้อุปกรณ์ของทางหน่วยงานสวนสาธารณะก็ การแต่งกายแต่งกายก็ฟรีสไตล์ครับผม
อืมนะคะก็ไม่ต้องเตรียมอะไรอย่างไรไป
ครับ
ถ้าจะเตรียมถุงมงถุงมือไปดูแลตัวเองอันนั้นก็แล้วแต่ตามสะดวก แต่ว่าอุปกรณ์จอบเสียมทั้งหลายก็คือใช้ของงานสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
อืม เออมีเวลาอีกสักนิดหนึ่งอยากขอคุยเรื่องค่ายอาสาปลูกป่าชายเลนเพราะว่าเห็นบอกจะจัดเดือนหน้าแล้วใช่ไหมสุดแนวกันไฟปีหน้าเดี๋ยวเอาไว้ค่อยคุยอีกทีละกันนะคะ
ครับผมใช่ครับ
อ้าวเอามาอาสาปลูกป่าชายเลนอันนี้ไปทำที่ไหน
อันนี้ที่ฐานทัพเรือสัตหีบครับผม
ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ
เป็น เป็นโครงการร่วมกับทางกองทัพเรือครับ ก็จะมี
อ๋อ
หลักๆก็จะมีปลูกป่าชายเลนก็คือปลูกพวกต้นกงกลางต้นแสมพวกนี้ครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
เพาะเมล็ดโพทะเลเก็บขยะชายหาดพวกนี้ครับ
ค่ะ
กิจกรรมเสริมก็จะมีพวก ดำน้ำครับผมดำน้ำตื้นครับ
ดำน้ำตื้น
ครับผมดำน้ำดูปะการังนะครับ
อืมดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นนะคะกิจกรรมมีเก็บขยะชายหาดมีเอ่อปลูกเพาะเม็ดใช่ไหมคะโพทะเล
ครับ ครับผมใช่ครับ
ต้นต้นโพทะเลอ่ะเนาะแล้วก็ปลูกพวกเอ่อกงกลาง
กลางแสมครับ
แสม พวกนี้นะคะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนเป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มทำร่วมกันกับกองทัพเรือนะคะ
ครับ
อืมอันนี้รับอาสากี่คนนะคะคุณสราวุธ
คือตอนแรกนี่เรารับห้าสิบคนแต่ตอนนี้ก็
เลยไปแล้ว
คือเลยไปแล้วเราก็ขยายเป็นหกสิบคนไปเลยครับผม เพราะเราปิดรับไม่ทัน
เออ แต่ตอนนี้คือปิดรับแล้วไหมคะ
ครับผมก็คือจะมีบางคนที่สมัครมาแล้วอยู่ในระหว่างที่ว่ายืนยันตนอยู่เราก็เราก็ให้เวลาเขาอยู่ครับผมเพื่อให้พ้น
อ๋อ บางคนอาจจะแบบว่ามีภารกิจเร่งด่วนอะไรในช่วงเวลานั้นแล้วไม่สามารถไปได้ก็แปลว่าที่จะว่างว่างั้นเถอะ
ครับผมเขาก็จะสละสิทธิ์เราก็จะให้ให้สิทธิ์คนต่อไปครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นแปลว่าณตอนนี้ถ้ามีใครสนใจก็ไปลงชื่อสำรองไว้ได้
ครับผมสำรองไว้ได้เผื่อก็ไม่แน่อาจจะได้ไปครับผมถ้ามีคนสละ
อืมค่ะค่ะเอ๊ะอย่างนี้ไปต่างจังหวัดไปสัตหีบนี่พักค้างไหมคะ
ครับผมพักค้างครับใช้อาคาร รับรองของทางสอรบครับกองทัพเรือ
ฐานทัพ อืมค่ะค่ะใช้อาคารรับรองของฐานทัพเรือสัตหีบเลยนะคะ เออแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไหมอ่ะมันมีเดินทางมีอาหารมีที่พักอย่างนี้นี่
ก็มี ครับผม เพราะว่าทางทางเรานี่ก็ไม่ไม่มีทุนจากหน่วยงานใดสนับสนุนก็คือว่า
ค่ะ
กิจกรรมของเรานี่นอกจากพาอาสาไปปลูกป่าแล้วเรายังเป็นการหาทุนเข้ากองทัพเรือด้วยก็คือค่าค่าใช้จ่ายต่างๆ
อ๋อ
ก็คือจะเข้าเข้ากองทัพเรือเรื่องที่เขา เป็นงบประมาณในการดูแลป่าชายเลนดูแลแนวปะการังพวกนี้ครับผม
อ๋อค่ะก็คือว่าไปเนี่ยคุณไปช่วยกันลงแรงปลูกป่าอ่าปลูกป่าชายเลนแล้วคุณก็ยังได้สมทบทุนลงไปในกองทุนให้กับกองทัพเรือที่เขาจะไปดูแลรักษาป่าชายเลนด้วย
ครับผม ครับผมใช่ครับ
เก็บเกียนยังไงอะคะคนละกี่บาท
ทั้งหมดนี่คนละหนึ่งพันบาทครับผม
อ๋อพันบาทเท่านั้นเองรวมอาหารรวมที่พักรวมเดินทางทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ
ครับผมใช่ครับก็จะบริจาคครับที่ถือว่าเป็นเข้ากองทัพนี่ก็จะไม่ไม่มากเท่าไหร่ก็จะมี
อ๋อ
อาจจะให้ทาง ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลคนละหกสิบบาททางให้ทางปลูกป่าชายเลนคนละร้อยบาทอะไรครับผมเราก็บวกบวกลงไปในนั้นหมด
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณร่วมเดินทางไปกับเขาแล้วแล้วคุณก็เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วแล้วคุณมีใจอยากจะช่วยเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ
อ๋อได้ครับอันนั้นเป็นสิทธิอยู่แล้วเพราะทางกองทัพเรือนี่เขาก็จะมีกล่องรับบริจาคอยู่อยู่ที่สถานที่เลยครับ
อืมค่ะค่ะเออดิฉันเหมือนเคยไปเหมือนเคยไปจะอยู่ใกล้ๆกันกับศูนย์เนี่ยแหละ อนุรักษ์และขยายพันธุ์เต่าทะเลใช่ไหมคะ
ครับผมอยู่อยู่ใกล้กันเลยครับ
ซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราได้ไปปล่อยเต่าทะเลด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมทางเต่าทะเลนี่ทาง ยังทางผมนี่จะไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยแต่ว่าจะพาอาสาสมัครไปดูดูงานครับดูการ
อืม อืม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 
เพาะพันธุ์เต่าทะเลครับ
ค่ะค่ะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าเขาก็มีแบบบริจาคแล้วก็แบบไปปล่อยเต่าทะเลลงสู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะลองไปดูลองไปดูอันนี้อันนี้เดียนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เดียนไปเนี่ยก็เคยเคยมีโอกาสได้ทำนะคะ ก็อันนี้ก็คือสมัครเหมือนกันที่หน้า Facebook ของอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เดินทางเมื่อไหร่คะเนี่ยค่ายอาสาปลูกป่าชายเลน
ก็จะไปกันเช้าวันที่ยี่สิบหกตุลาเลยครับผม
ยี่สิบหกตุลาวันเสาร์
เป็นวันเสาร์ครับผมเราจะออกเดินทางจากปตทสนามเป้าครับ
อืม ปตทสนามเป้าอ๋อที่อยู่เลยช่องห้ามานิดนึงทางอนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใกล้ๆช่องห้าครับ
อืมอืมนะคะก็เดินทางกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมอันนี้ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างไรไหมเนี่ยในส่วนของค่ายอาสาปลูกป่าชายเลนเนี่ย
อันนี้ก็เอาสัมภาระส่วนตัวพวก เสื้อผ้าอะไรพวกนี้แค่นั้นครับผม
อืมแต่อุปกรณ์ที่นงที่นอนอะไรยังไงไม่ต้องมีให้
ที่นอนก็ไม่ต้องครับผม
อืมค่ะจำเป็นไหมคะต้องเป็นคนว่ายน้ำเป็นเพราะว่าจะมีดำน้ำตื้นด้วยอ่ะ
ดำน้ำตื้นนี่ก็จะมีชูชีพให้ใส่แล้วก็จะมีเจ้ามีทหารเรือคอยดูแลอยู่
อืมเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะดำน้ำไม่เป็นก็เออว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถสมัครไปร่วมกิจกรรมได้ค่ะเอาละค่ะ ก็มีสองเรื่องนะคะคุณผู้ฟังขาที่ทางด้านของอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมมาชวนคุณใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันกับกิจกรรมปลูกต้นไม้ในกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมีขึ้นวันเสาร์นี้เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนและเสาร์หน้าคือเสาร์ที่ยี่สิบแปดกันยายนกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมีขึ้นเป็นการพักค้างนะคะเดินทางเช้าเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมกลับมาอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมกับกิจกรรมค่ายอาสาปลูกป่าชายเลนที่สัตหีบนะคะ เอาละขอบพระคุณมากๆเลยคุณสราวุธที่มาบอกเล่าแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะก็ขอให้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยกันทำงานอาสาให้กับสังคมไทยต่อไปนะคะขอบคุณนะคุณสราวุธนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสราวุธสารคำค่ะนะคะก็เป็นตัวแทนจากอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ฟังค่ะใครสนใจเข้าไปหน้า Facebook นะอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงของการสนทนา Smile Talk ค่ะ ทุกวัย Smile Club เดี๋ยวกลับมาค่ะ